บรรยากาศยามเช้านะทุกคน เมื่อคืนฝนก็ไม่ตกนะ บรรยากาศดีมากเลย เนี่ยอุณหภูมิ ยี่สิบสามองศา เห็นไหม อากาศโคตรดี ใครมันบอกว่าฝนตกวะ ฝนตกอยู่ช่วงบ่ายนิดนึง พอทนได้ กลางคืนไม่ตกเลย โอเค เดี๋ยวกินข้าวเช้านะทุกคน เดี๋ยวไปกันต่อ ไม่รู้ไปไหนนะ เดี๋ยวเจอกัน เช้าเช้า บรรยากาศรอบเต็นท์นี่ในเต็นท์ ต้มมาม่านะนี่ เช้าเช้าเอ้าล่วงแล้ว ต้มมาม่ากับกาแฟนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางต่อนะ แดดส่องลงเป๊ะ เมื่อคืน ดูนี่ผูกเปนอนด้วยเป็นไง นี่มีน้องข้างๆนะน้องเต็นท์ข้างๆมาคุยด้วยไม่เหงานะทุกคนใครบอกว่าเหงาวะ กางเต็นท์นอนเออไม่เคยมีเหงาใครว่างก็มาเที่ยวกันนะทุกคนนะ
ผมก็ได้มีเพื่อนเต็นท์ข้างๆนะคือน้องชนนะ เราทำความรู้จักกันแล้วก็นั่งคุยกันเกี่ยวกับการท่องเที่ยวขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเรื่องปกติก็ไม่เหงาก็ขอบคุณน้องชนมากๆนะครับที่อุตส่าห์เป็นเพื่อนคุยแก้เหงาไป ต่อไปผมจะเดินทางต่อนะก็คือว่าเหมือนจะ เหมือนกับว่าผมจะคิดว่าผมจะเอา สมุดบันทึกเนี่ยไปสแตมป์ที่อุทยานแห่งชาติคลองลำงูนะทุกคน ตามที่น้อง ผมได้บอกเอาไว้นะ เป็นยังไงไปติดตามกันครับ
ทางไป คลองลำงูนะทุกคน ดูดิ มีแต่ป่า น้องกูมาได้ไง บ้าบอ ชิบหาย ดูดิทุกคน น้องมันท้าทายเราเว้ย แต่เราแม่งก็ต้องไปใช่ปะ โอเคเจอกัน เมื่อกี้ขับมาใช่ป่ะทุกคน เจอด่านของเจ้าหน้าที่ปะโชคดีหน่อยนะทุกคนคือ มันเป็นทางที่แย่หน่อยอ่ะผมมองว่าวังเวงนิดนึงแต่มันก็มาได้นะ เจอเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่ามันไปได้ทั้งสองทางเนี่ยมีทางนี้ทางหนึ่งกับทางนี้ทางหนึ่ง ผมคิดว่าผมจะไปทางธรรมดาดีกว่านะ คืออย่าให้มันแย่กว่านี้เลย เราก็ไม่เคยมานะโอเคไปต่อแล้วกันเดี๋ยวเจอกันครับทุกคน มามีทุ่งดอกดาวเรืองด้วยนะทุกคนดูดิ อย่างสวย ไป ไปต่อกันนี่ยังไม่ถึงนะทุกคนอีกประมาณยี่สิบกิโลอ่ะ ดูดิทุกคน สวยอะ ไม่ได้แย่นะ ดีเลย นี่ วิวเขา เป็นไง เหี้ยโคตรเจ๋ง ผ่านมานี่มีหมู่บ้านนะ มันเป็นตำบลพุเตยอะโอเค เดี๋ยวไปต่อนะทุกคน อีกสิบโลทุกคน มาถึงแล้ว การ ไม่อยากเชื่อเลยนะทุกคนว่าผมมาถึงฝั่งเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันตกนะ ผมเคยไปฝั่งตะวันออกมาแล้วนะ โอ้โหแบบ สุดอะ ทางนี้ไปไหนก็ไม่รู้นะ โอเคไม่ไปแล้วกัน โคตรสวย โอเค ทุกคนเดี๋ยวจะไปต่อนะ โอเคครับทุกคนเราก็มาถึง จนได้นะครับ ที่ผ่านทางทุลักทุเลนะครับ จาก ที่เราพักอยู่น้ำตก แม่ห้วยขมิ้นนะครับ เป็นทางลัดขึ้นมาทางประชาชนสัญจรนะ ผมก็แนะนำว่าถ้าเป็นรถปกตินี่ไม่ควรมาเส้นนั้นนะ แต่ถ้าเป็นพวกวิบากออฟโรดอะไรอย่างเงี้ยจัดเลย ทางสนุกแน่นอน เละเทะนะทุกคน ผมจะเข้าไป ตั้มสแตมแล้วก็จะกลับนะ ดูดิสภาพ พอมาถึง อุทยานตรงนี้ใช่ป่ะ เจ้าหน้าที่เขาให้ข้อมูลว่า ตรงนี้เปิดแค่สองเดือน มีนากับเมษานะ คือเปิดให้กางเต็นท์แล้วก็เข้าไปชม อุทยานภายในเป็นถ้ำถ้ำลอด ของงูแหละ อะไรอย่างเงี้ย ส่วนเวลาอื่นก็ไม่ได้เปิดก็ปิดนะทุกคน วันนี้ผมก็มา survey สอบถามข้อมูล ส่วนเรื่องการจองการเดินทางอ่ะ ต้องติดต่อทางเพจของเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ โอเค ไว้เจอกันทุกคน ดูดิทุกคน ทาง มันเหมือนไม่ใช่ทางปกติอ่ะ น่าจะเป็นเหมืองเก่านะทุกคน เนี่ย มีบ้านพักด้วย ดูดิ ลุยมา โห โคตรน่ากลัว อย่ามาเส้นนี้นะ ผมแนะนำ ถ้าใครจะมา โอเค ไปต่อเหลืออีกประมาณสี่ห้าโล
แล้วผมก็เก็บสัมภาระนะครับ เตรียมออก ผมออกเดินทางประมาณ เจ็ดแปดโมงเช้า ผมดู แผนที่จาก Google Map ก็ห่างจาก อุทยาน น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนี่ประมาณสักสี่สิบโลได้นะทุกคน ก็คือผมดูแล้วมันไม่ไกลมาก มันใช้เวลาเดินทางประมาณสัก ชั่วโมงกว่าๆก็น่าจะถึงนะ แต่น้องเตือนผมนะว่าพี่ทางอ่ะมัน ไม่ได้ลาดยางนะ ทางมันทางลูกรังเลย แล้วก็ บางช่วงอ่ะเป็นหลุมเป็นบ่อมันน่ากลัวมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าพี่ไปพี่ไปก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย สำหรับพี่แล้วหนูว่าเหมาะเลย ผมก็เลยคิดในใจ เอ๊ะน้องมันหย่อนคำถามมาอย่างนี้แล้ว เราก็ต้องอ่ะไปก็ไปครับ ผมก็เลยออกเดินทาง ดอกแรกก็หลงเลย เออ มันเป็นมันเป็นทางแบบ มันไม่ใช่ทางที่แบบว่า คนปกติสัญจรทั่วไปนะทุกคน ออกจากอุทยานปุ๊บ แล้วเข้าขี่เข้าป่าไปเรื่อยๆ อะไรก็ไม่รู้ ผมหลงทางประมาณครึ่งชั่วโมงอะ โชคดีที่ออกมาได้อะ ออกมาก็เปลี่ยน วางแผนใหม่ ตั้ง จี พี เอส ใหม่อะไรอย่างเงี้ย พอขับไปได้สักสิบนาที จี พี เอส หายเลย คือสัญญาณหลุดหาย แต่ทางอ่ะ มันก็จะบอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแหละ จนไปถึงสักประมาณสักครึ่งทางอ่ะ ก็จะมีด่านของเจ้าหน้าที่อุทยาน ผมก็อุ่นใจ เอ้ย โอเค ก็ยังอย่างน้อยๆก็ยังมี แล้วขี่ไปสักพักนึงก็เป็นหมู่บ้าน ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่า ในที่แต่แบบเนี้ยจะมีหมู่บ้านเล็กๆที่แบบว่าอยู่ข้างในเนี่ย แล้วผมคิดในใจว่าคนข้างในเขาสัญจรกันยังไงวะ อะไรอย่างเงี้ย คือทางเรามา มัน มันแย่มากนะทุกคน เออ มันแบบ โห มันลำบากมาก แต่ข้างใน แต่ข้างในหมู่บ้านนะสวยมาก คือในหมู่บ้านจะไม่ค่อยมีคน เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะ อะไรอย่างเงี้ย ขี่ไม่กี่ร้อยเมตรก็หลุดออกจากหมู่บ้านแล้ว แล้วผมก็มาต่อ หลงอีกจังหวะที่สองคือ เลี้ยวขวาไปอุทยาน เอ้ย ไปเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ทุ่งใหญ่นเรศวรตะวันตก ผมก็ขี่เข้าไปก็ถามว่าน้องมาผิดทางแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทางออกมันอยู่อีกทางนึง ผมก็ อ้าวเหรอครับ กว่าจะไปถึงก็หลงไปเหมือง เหมืองร้างเหมืองหนึ่งนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าเหมืองไหน แต่ไม่ใช่เหมืองดอกเตอร์ผลแน่นอน คือมันเป็นเหมืองใกล้ๆกันอะ มันเหมืองร้าง แล้วผมก็ขี่รถไปแบบ โห ขี่ไปสยองไปผมแบบ ในใจนะกูแบบ คิดว่า โอ้โห รถแม่งอย่าดับกลางทางนะ ยางอะไรอย่า อย่ารั่วนะ อะไรอย่างเงี้ย คือพยายามแบบภาวนาไปเรื่อยๆอ่ะ เพราะผมดู จี พี เอส มันประมาณอีกสิบโลเองเนี่ย มันจะถึงทางออกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ แต่ก็ไปถึงนะ ผมไปถึงอุทยานแห่งชาติคลองลำงู ถ้าจะตามมาอย่าตามมานะทุกคน แต่ว่าถ้าใครอยากจะเหมือนขับรถสนุกสนุกอ่ะได้แบบ แต่ต้องมีกันประมาณสักสองสามคันอะไรประมาณเนี้ย ผมแนะนำว่ามันเป็นทางที่ขับสนุกลำบากเลย
แล้วก็เสร็จแล้วก็ขึ้นมา
โคตรดีใจ
ไม่มีแล้วเนี่ยอย่างนี้หมดแหละมีอย่างนี้ปั๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ไปทางดำใหญ่แล้ว
ครับผม
ดำขี่สบายแล้วตรงตามถนนอย่างเดียวเลย
โอ้มาถึงแล้วนะทุกคน
เดี๋ยวผมจะวิ่งทางเรียบเนี่ยเดี๋ยวจะไปแลนลี่แล้ว
โอ้เอาเอาพี่ จัดไป ไม่ไหวก็พักหมู่บ้านกลางทางได้นะ มาแล้วทุกคนจุดชมวิว อันนี้หลงทางมาของแท้ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมาได้ไง นึกว่าจะติดอยู่ในป่าซะแล้ว
ที่มีถังน้ำอยู่อ่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าตรงนั้นว่าอะไรนะฮะ
ไอ้ตรงนั้นเขาเรียกบ่อใหญ่
อ๋อบ่อใหญ่
ใช่
โอ้พี่นี่มันทางโคตรน่ากลัวเลย
ก็ใช่ไงพี่มาพี่ไม่เจอช้างได้ไงวะ
เออ เนี่ยเฮ้ยมีช้างผ่านด้วย
ใช่
เชดเออเขาบอกว่าเขาจะไปห้วยแม่ขมิ้น
ไม่ใช่ถ้าห้วยเมฆขมิ้นอ่ะพี่ไปทางนี้
พี่ พี่พี่มาคุยกับพี่คนท้องถิ่นก่อนดีกว่า
คืออันเนี้ย
เอาแล้วครับทุกคน
แม่ขมิ้นอ่ะพี่ไปทางนี้แต่พี่ไปสองพอพี่เข้าด่านมาพี่ออกจากด่านมาคือทางมันไม่ไปไปไม่ได้
อ่า อ่า
แต่ถ้าพี่ไปแม่ขมิ้นอ่ะสามสิบห้ากิโลอ่ะทางเนี้ยไปได้
อ๋อ โอเค ผมลงทางแล้วขากลับนี้กลับทางนี้ สบายเลยใช่ป่ะ
อ่าพี่อ๋อพี่จะลงเมืองใช่ไหม
ใช่พี่
ลงเมืองไปออกสามสองสามเลยดีกว่า
ผมจะกลับกรุงเทพแล้ว โอ้โห ขอบคุณมากพี่ ผมโคตรดีใจเลย
ครับ
ผมเจอพี่ ผมน้ำตาผมจะไหลเลยจริงๆเนี่ย
หลังจากผ่านอุปสรรคมาได้นะทุกคน ผมก็มาทะลุที่จุดชมวิวเนินสวรรค์ของทองผาภูมินะครับ โดยที่ผมไม่รู้ตัวเลยนะว่าผมจะมาจุดนี้อะไรอย่างเงี้ย ผมโชคดีมาก ยังไงก็ต้องขอบคุณน้องที่ให้ข้อมูลด้วยนะครับ ว่าผมมาได้ไง คือมันเป็นทางที่ชาวบ้านเขาเลิกใช้แล้ว แล้วมันเป็นทางที่ช้างมันผ่านงูมันเยอะนะทุกคน เออ เขาก็เตือนมานะครับ คือครั้งนี้ผมก็ เรียกว่าโชคดีสุดๆเลยนะครับ แล้ว โชคดีอย่างหนึ่งคือระหว่างทางที่ผมหลงเนี่ยผมผมไม่เจอฝนเลยนะ ถ้าผมเจอฝนผมจะแย่มาก แต่ผมมาเจอฝนช่วงขากลับนะครับ คือลงจากทองผาภูมิปุ๊บ ตั้งแต่ทองผาภูมิยันถึงกาญจนบุรีคือฝนตกตลอดทาง ผมก็แฮปปี้ดีใจสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ พบกับเจ้าหน้าที่พบกับผู้คนมากมายให้การต้อนรับดี เสมอนะครับ ระหว่างมิตรภาพ การเดินทางของด้วยมอเตอร์ไซค์ของผมเองนะครับ คือเป็นทริปที่ทรหดสนุก แล้วก็ รถเสียหายด้วยไปเกี่ยวกิ่งไม้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ ไฟเลี้ยวมันหัก ผมก็อ่ะ ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เอามาส่งมาซ่อม นิดหน่อย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ คือผมพยายามลงคลิปคือผมไม่ว่างจริง ยังไงก็ขอให้ติดตามเรื่อยๆนะถ้ามีคลิปต่อไปเดี๋ยวก็พยายามเอามาฝากกันนะทุกคน คือ เป็นทริปที่สนุกสนุก เอามาแบ่งปันกันแล้วกัน นะทุกคน ขอบคุณมากครับ